มีข่าวออกมาว่าค่ายเกม EA นะครับในปีหน้า 2022 นี้อาจจะใช้ชื่อเกมฟุตบอลตั้งชื่อเป็น FIFA ไม่ได้ เพราะว่า FIFA เรียกค่าใช้ชื่อนี้ 1,000 ล้านเหรียญ เป็นข่าวมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าปีหน้าเกมฟุตบอล FIFA อาจจะไม่ใช่ชื่อ FIFA อีกต่อไป เพราะว่า EA กำลังมีปัญหาว่าสัญญาที่จดไว้กับ FIFA กำลังจะหมดลงนะครับ EA เนี่ยเซ็นสัญญากับทาง FIFA นะครับออกเกมมาในปี 2012 ซึ่งสัญญาเนี่ยมีอยู่ประมาณ 10 ปี มีระยะอายุสัญญาอยู่ประมาณ 10 ปี ก็จะหมดลงในปีหน้านี้ 2022 นะครับ สังเกตว่าที่ผ่านมาเราก็เล่น ผมจำได้ว่าผมเล่น FIFA 13 ผมเล่นแรก ๆ เลยนะ ดุเดือดสุด ๆ นี่คือ FIFA 14 FIFA 14 นี่โอ้โห ผมลงทุนซื้อเงินในเกมเยอะมาก แล้วก็ปั้นทีมแบบเรียกว่ามีบาร์เซโลนากับแมนยูกับเรอัลมาดริดรวมกันอยู่ในทีมผมอะสุดๆ แล้วก็พังไม่เป็นท่าเพราะว่าตอนแรกเราคิดว่าเราจะเล่นได้นานๆ ผมปรากฏว่าพอปีถัดมาก็เป็น FIFA 15 และไอ้ฟีฟ่าเดิมเล่นได้ไหมเล่นได้แต่ไม่มีคนเล่นด้วยแล้ว ไม่มีของรางวัลในเกม ไม่มีตลาดซื้อขายนักเตะไม่มีอะไรให้ทำอ่ะทุกอย่างมันโล่งโจ้งหมดเพราะคนหนีไปย้ายไปเวอร์ชันใหม่หมด ตั้งแต่นั้นมาผมก็เลยไม่เคยเล่นฟีฟ่าแล้วลงทุนอีกเลย ผมใช้วิธีลงเตะรอให้ได้ตัวกล่องมาเปิดกล่องแล้วได้อะไรได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็เล่นไปเล่นให้มันหายสนุกหายเครียดไปแค่นั้น จนกระทั่งปีหน้านี้ 2022 นะครับ FIFA 22 ที่เคยมีข่าวมาว่าจะมีระบบ Hyper Motion ใช้ระบบแบบ Tracking ทำเป็นตัวละครจริงๆ เอาเอ็มบัปเป้ เอาเมสซี่มาวิ่งกันจริงๆ เนี่ยกำลังจะไม่ใช้ชื่อ FIFA 22 อีกต่อไปนะครับ อาจจะเปลี่ยนชื่อเป็น EA Sport FC เพราะว่าทาง EA กำลังมีปัญหากับทาง FIFA ว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่เนี่ยนะครับ FIFA เรียกเงินสูงเกินที่ EA จะรับได้นะครับ สัญญาเดิม 10 ปี FIFA เรียก 1,000 ล้านเหรียญ เฉลี่ยปีละ 100 ล้านเหรียญ ซึ่ง EA ก็ยังพอลุ้นว่าสามารถทำกำไรได้จากการขายของ merchandise ในเกม การเติมเกมการอะไรก็ตามแต่นะครับ จะเป็นกาชา loot box อะไรเนี่ยได้หมด 100 ล้านต่อปียังพอทำกำไรได้ แต่พอเป็นสัญญาใหม่ FIFA บอกว่า 1,000 ล้านเหมือนเดิมนะครับ แต่ไม่ใช่ 10 ปี คราวนี้เป็น 4 ปี เพราะฟีฟ่าบอกว่าเฮ้ย4 ปีเนี่ยคุณมีทั้งบอลยูโร คุณมีทั้งบอลโลก 1 รอบ 1 รอบ 4 ปีของบอลโลกเนี่ยคุณสามารถทำเกมได้ 4 เวอร์ชั่น แล้วคุณก็พัฒนาได้หลากหลายเยอะแยะมาก มีตัวละครใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วยอดคนเล่นทุกวันนี้ก็คือเป็นยอดสูงแล้ว มันมีคนจำนวนเยอะแยะที่เปลี่ยนตัวเองเนี่ยอย่างผมเนี่ยเล่น FIFA 19 พอ FIFA 20 ออกก็ต้องเล่น เพราะมันไม่มีคนเล่นแล้ว 19 เราก็ต้องย้ายมา 20 นี่ล่าสุดเป็น 21 เราก็ต้องย้ายไป 21 เดี๋ยว 22 มาเราก็ต้องย้าย คือฟีฟ่ามองว่ายังไง EA ก็ได้กำไรแน่ๆ ก็เลยขอขึ้นค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้ ทำให้ EA บอกว่าไม่ไหวแล้ว 1,000 ล้านนี่ไม่ไหวแล้ว 4 ปีเอง จะไปทำยังไง จะไปกำไรตรงไหนนะครับ งานนี้เราต้องรอดูครับว่าปีหน้า อาจจะเป็น EA Sport FC <laughs> เหมือนตอนแรกแหมไปหัวเราะเยาะทาง PES นะทาง Winning Eleven นะว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรนะ ตอนนี้ EA ก็มาประสบปัญหาเดียวกันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าไม่ใช่ชื่อ FIFA เกมฟุตบอลของ EA เนี่ยจะมีความขลังต่อไปหรือไม่
ล้ำหน้าโชว์